ครับผม
ท่านเป็นอดีตกกต
อืม
โพสต์ Facebook เลย
อืม
ร่ายยาว8ข้อ
อืม
บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
เนี่ยเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
อืม
การที่แจกใบเหลืองให้นายกอบจ.สมุทรสาคร
ครับ
ทั้งที่ข้อกล่าวหาเล็กน้อย
อืม
8เหตุผล
อืม
ที่อาจารย์สมชัยท่านหยิบยกมาเนี่ยนะฮะ
อืม
โอ้โหเขาบอกว่าอาจจะใช้เป็นแนวทางให้กับ
อืม
ปลัดแตเนี่ย
ครับ
ไปพิจารณาเผื่อวางแผนเตรียมแนวทางในการสู้ต่อได้
อืม ครับ
ดังนั้นวันนี้เราคุยกันเลยกันแล้วกันนะครับ
ครับ
รองศาสตราจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรครับผอ.ศูนย์วิจัยการเมืองและการพัฒนาของม.
อืม
รังสิตและเป็นอดีตกกต.นะครับ
ครับผม เออ
อาจารย์สมชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับพิธีกรทั้งสองท่านครับ
ครับผมอ่า
อาจารย์ครับมองยังไงครับกับเรื่องราวของปลัดแปรครับ
<laughs> เอออืม
คือก็อย่างที่ได้ทราบกันทั่วๆไปนะครับว่า
อืม
เรื่องราวที่เป็นเหตุของการให้ใบเหลืองเนี่ย
อืม
ดูแล้วมันไม่สมเหตุผล
อืม
ที่บอกไม่สมเหตุผลประการที่หนึ่งก็คือว่า
ครับ
มันเป็นเรื่องของการฝากเด็กเข้าโรงเรียน
อืม
โดยผู้สมัครสจนะฮะสมาชิกจังหวัดเนี่ย
อืม ครับ
ของคนละทีมงานด้วย
อ๋อ
ครับ
ครับคือไม่ได้อยู่ทีมเดียวกันนะฮะ
อืม อ่าฮะ อืม
คือถ้าตอนแรกบอกว่าอยู่ทีมเดียวกันเนี่ยผมก็ยังคิดว่ามันก็ยังพอเข้าข่ายบ้าง
อืม เออ
อืม
นี่เนี่ยมันคนละทีม
เอาอืม
นะฮะ นะคนละทีมนะครับ
เหรอฮะอืม
คือเบอร์ของทางปลัดแต่เขาเบอร์3
อืม
แต่อีตาที่เป็นสจคนดังกล่าวเนี่ย
อืม
ก็เบอร์
อ้าวแล้วกัน
อืม
5 นะฮะ
เออมันจะเชื่อมโยงกันได้ไงอะครับนะอือฮึ
นะครับ
เออ
นี่คืออย่างที่หนึ่ง
เออ
นะครับ อย่างที่สองก็คือว่า
ครับ
เรื่องราวของการฝากเด็กเข้าโรงเรียนเนี่ย
อืม
มันเป็นเรื่องซึ่ง ผู้สมัครคนนี้เนี่ย
อืม
ไปขอให้พ่อของเขาเอง
อืม
อืม
นะ ช่วยฝาก ช่วยย้ายเด็ก
อืม
นะฮะเข้าอำเภอนะฮะเข้าอำเภอคือพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย
อืม อืม
อำเภอกระทุ่มแบนนะครับ
อ่า
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเด็กคนดังกล่าวเนี่ยเด็กนักเรียนคนดังกล่าวเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ในอำเภอนั้น
อืม ครับ อ่าฮะ
นะครับ
อืม
นะฮะเขาก็ย้ายบ้านเข้ามา
อืม
ซึ่งไม่ได้ฝากเด็กนะฮะย้ายบ้านเข้ามา
เป็นการย้ายเขาเรียกว่าย้ายสำมะโนย้ายทะเบียนบ้านไม่ได้เป็นการฝาก
ย้ายทะเบียนบ้านอืม
ย้ายทะเบียนบ้าน
เด็กโดยตรงว่างั้นอืม
คือย้ายทะเบียนบ้านเข้ามาเ
อืม
อืม
พื่อให้อยู่ในเขตพื้นที่ของโรงเรียน
อืม
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือมันไม่ได้เป็นเรื่องผิดกฎหมายใช่ไหมโดยหลักแล้วอ่ะมันสามารถย้ายได้ด้วยใช่ไหมโดยหลักแล้วจริงๆแล้วอ่ะอืม
นะครับ คือมันก็เป็นวิธีการนะที่บอกว่าเวลาที่ใครอยากจะเรียนโรงเรียนไหนเนี่ย
อืม ก็จะต้องมีภูมิลำเนาอืม
เขา
อืม
อืม
จะย้ายมาในพื้นที่ที่ใกล้กับโรงเรียนนั้น
อืม
ครับ
อืมอืม
แล้วก็เรียนตามตรงครับผมก็เพิ่งไปเช็คมาว่าโรงเรียนอะไร
ครับ อืม
นะครับก็เป็นโรงเรียนระดับเทศบาล
อืม
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วโรงเรียนระดับเทศบาลเนี่ยที่อยู่ในระดับอำเภอซึ่งเป็นอำเภอรอบนอกด้วยนะครับไม่ใช่อำเภอเมืองนะฮะ
อืม อืม ครับ ไม่ใช่อำเภอเมืองกระทุ่มแบนรอบนอกอืม
ใครก็ตามเนี่ยอยู่ในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ย
อืม อืม
รับหมดนะครับ
อ๋อ
อืม
ไม่ต้องฝาก
ไม่ต้องฝากรอก็คือขอให้เข้าเกณฑ์ว่างั้นเข้าเกณฑ์
อืม
ใช่
มีชื่ออยู่ในอำเภอนั้นว่างั้นน่ะนะอืม
ครับนะฮะ
อืม
ซึ่ง คุณพ่อของ ผู้สมัครดังกล่าวเนี่ยที่เขาเรียกเตี่ยเตียเนี่ย
อืม อ่า
ครับ
นะฮะ
อ่า
เขาก็อาจจะช่วยในการที่จะประสานในการที่จะย้ายเข้ามาในพื้นที่
อืม อืม
นะเพื่อที่ให้เด็กดังกล่าวเนี่ย
ครับ
มีสิทธิ์ในการเรียนหนังสือ
อืมฮึ
อืม
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ถ้าเราไล่เรียงเรื่องนะฮะ
ครับ
อืม
หนึ่ง คนที่บอกว่าฝากก็ไม่ใช่ทีมเดียวกัน
อืม
อืม
เออ
สองคนที่ฝากก็คือพ่อของคนคนนั้นของผู้
ครับ
อืม
นั้น
อืม
ซึ่งก็ไม่ได้เป็นการฝากด้วยแต่
อืม
อืม
เป็นการย้าย
อ่า
ช่วยความสะดวกในการย้ายเด็ก
อืม
เข้ามาในพื้นที่
อืม
เพื่อที่จะมีสิทธิ์ในการที่จะ
เข้าเรียนอืม
เรียนเข้าเรียนได้
อืม
อืมอืม
แล้วอย่างที่สามที่ผมเพิ่งไปทราบมาก็คือว่า
อืม
ครอบครัวทั้งครอบครัวนั้นเนี่ยนะ
ครับ
อืม
ถ้าอ่านสำนวนก็จะปรากฏชื่อของผู้หญิงคนนั้นว่าชื่ออะไรนะฮะ
ครับ ครับ
อืม
ที่บอกว่าอยากจะให้ช่วยเลือกใครก็บอกมาทำนองนี้นะแล้ว
อา ครับ
อืม
ก็รับว่าจะเลือกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ก็ต้องเข้าไปเช็คกันแล้วเขาบอกว่า
อืม
ครอบครัวนี้ทั้งครอบครัวเนี่ย
อืม
ไม่ได้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วย
อืม
อ้าว อ๋อ
อืม
อ้าวแล้วอย่างนี้มันจะมีผลได้ยังไงอะครับอาจารย์สมชัย
มันคือทุกอย่างเนี่ยมันไม่เข้าหมดเลย
อืม มันไม่เข้าเกณฑ์อะนะอืม
อืม
ไม่เข้าทั้งหมดเลยคือหนึ่งคนทำความผิดเนี่ย
อืม อืม
ก็คือใครก็ไม่รู้ซึ่งก็อาจจะ พูดออกมาในเชิงเหมือนกับอะไรนะอาจจะพูด
อืม
ในเชิงของการที่จะทำให้เกิดความรู้สึกในทางที่ดีนะว่าตัวเองไปฝากอะไรประมาณแบบนี้นะ
อืม อืมอืม
สามารถประโยชน์ให้แก่ใครต่อใครได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นแบบ
อืม อืม
อืมทีนี้ผมอ่านโพสต์ของอาจารย์สมชัยอะครับ
อืม
มันสะดุดตาอยู่ข้อหนึ่งก็คือที่อาจารย์โพสต์ในข้อที่3
อืม อืม
กกต.จังหวัดสมุทรสาครพิจารณาเรื่องนี้แล้วยกคำร้อง
อืม
ว่าไม่เป็นเหตุให้ใบเหลือง
อืม
อ้าวแต่กกต.ส่วนกลางสามารถนำเรื่องนี้กลับเข้ามาวินิจฉัยใหม่แล้วก็แจกใบเหลืองให้ได้เหรอครับอาจารย์มันย้อนแย้งกันไหมครับ
อืม อืม
แล้วเนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ยเรียนตามตรงว่า
อืม
การส่งข้อมูลการส่ง เรื่องราวจากทางกกต.จังหวัดเข้ามาเนี่ย
ครับ
กกต.ส่วนกลางไม่จำเป็นต้องเห็นเหมือนกัน
อ๋อ เขาทำได้ว่างั้นอืม
อ๋อเห็นต่างได้อ่ะโอเค
ครับ
อืม
ในสมัยผมเองเนี่ยผมเรียนตามตรงว่าเคยมีกรณีที่
อืม
ยกคำร้องมาตั้งแต่จังหวัดเหมือนกัน
อืมอืมอืม
ครับ
แต่มาถึงผมให้ใบแดง
อ๋อทำได้นะอืม
อ๋อ
ครับทำได้เพราะว่าอะไรครับตอนนั้นเนี่ย
เออเออ อืม อืม อืม
สำนวนที่มาจากจังหวัดบอกว่านี่ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะฮะ
อ่าอ่าอ่าอืมถ้าได้เห็น
ครับ
สำนวนที่มาจากจังหวัดบอกว่า
ครับ
เขาไม่ได้ซื้อเสียงหรอก
อืม
เขาจ้าง นะในการตัดหญ้า200
อืม
บาท
อ๋อ
อืม
อืม
คือ
<laughs> ก็เรียกไปอย่างนั้นว่างั้นอืม
นะแต่ว่าทางจังหวัดเนี่ยทำสำนวนมา
อืม
บอกว่าตัดหญ้า 200บาท
แล้วจ้างตัดหญ้าไอ้เงิน200นี่ไม่ได้เงินซื้อเสียงเป็นเงินจ้างตัดหญ้าว่างั้นอืมเออเออ
ใช่ แต่วันที่ประชุม
และอาจารย์สมชัยว่าไงตอนนั้น
ขอดูหลักฐาน
อืม
อืม
ผมขอดูหลักฐาน
เออ
อืม
เขาส่งเป็นคลิปวิดีโอมาด้วยไม่ใช่หรือ
เนี่ยเออ
เออ
ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ฮะ
คุณช่วยฉายให้ผมดูบนจอนิดนึงให้กรรมการ
หน่อยสิเออ
5 คนช่วยกันดูด้วย
แล้วเป็นไงฮะ
อืม
ปรากฏว่าเขาก็เอาคลิปมาฉายให้ดูนะเ
อืม
อืม
จ้าหน้าที่เอามาฉายให้ดูนะฮะ
อืม
ก็เป็น กิริยาท่า
อืม
อืม
ทางในการจ่ายค่าจ้าง200 บาท
อืม
โดยที่สองคนนะคนสองคนที่จ่ายค่าจ้างรับค่าจ้างกันเนี่ย
อืม อืม
ไม่มองหน้ากัน
อืม
แต่มอง
<laughs> อ๋อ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 อืม
คือ แล้วก็ค่อยๆหยิบ
มีบริบทของมัน
กระเป๋า
เออ
แล้วก็ใส่มือของคนอีกคนหนึ่ง
เออ
แล้วก็ไม่มีการพูดจาอะไรกันเลยแล้วก็
อืม เออ
อืม
ต่างคนต่างแยกออกจากกัน
อ๋อแล้วมาอ้างว่าเป็นการจ้างตัดหญ้าว่างั้นอืมอืม
อืม
ผมบอกว่า
<laughs> เออขำ
คน ค่าจ้างตัดหญ้านี่ก็ต้องมองหน้ากัน
ๆเอาถูกต้องเออโดยหลักแล้วนะก็จ้างอ่ะจ้างตัดหญ้าแล้วมันเออมันได้จะโอภาปราศัยกันหน่อยว่างั้นเนี่ยนะ
อืม เออเออเออ ต้องพูดคุยโอปาภาสัยอืม
<laughs> เออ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 
ผมก็บอกว่าอย่างนี้มันไม่ใช่อย่างนี้มันเป็นการซื้อเสียงมันเป็นลักลอบด้วยซ้ำเพราะว่า
อ๋อ อืมอืม เออ เออ
หน้าก็ไม่มองกันหยิบเงินใส่มือด้านข้างๆ
อืม งุบงิบงุบงิบกันว่างั้นเนี่ยนะรีบยัดยัดใส่มือกันนะว่างั้นเนี่ยนะอืม
เออ
ครับ
<laughs> เออเออนึกภาพผมนึกภาพออกอืม
อ๋ออันนี้เป็นตัวอย่างเพื่อ
กัน
ก็เลยแจกใบแดงไปในครั้งนั้นในตัวอย่างนั้น
อืม อืมเพราะฉะนั้น กกตกลางกับกกตท้องถิ่นเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเห็นเหมือนกันก็ได้ใช่ไหมอืมโดยหลัก
ใช่ ใช่
ครับผม
แต่เพียงแต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ย
อืม อืม
เราดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยว่า
อ่า
ระดับของจังหวัดเนี่ยเขายกคำร้องมา
อืม อืม
อืม
แล้วดูแล้วเหตุการณ์ต่างๆเนี่ย
มันก็ไม่น่าจะใช่
ถ้าให้ผมวินิจฉัย
อืม
ผมก็บอกว่ามันไม่เกี่ยว
อืม
อืม
ครับ
อืม
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ย ไปโยงให้เกี่ยวเนี่ยผมก็รู้สึกว่าแหมมันเป็นการที่ ใช้วินิจฉัยที่เกินเลยไปสักนิดหนึ่ง
ครับ
แล้วก็
อืม
อย่างที่เราจะดูกันก็คือว่า
ครับ
คะแนนเนี่ย มันมีผลกันหรือเปล่า
อืม
อืม
เช่นว่าเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
อืม
มีการซื้อเสียงกันทั่วบ้านทั่วเมือง
อืม
อืม
นะครับหลักฐานเป็นร้อยราย
อืม
นะครับที่มีการซื้อเสียงกันเกิดขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างนี้เนี่ยเราก็จะดูนะ
อืม
มันมีผลต่อการเลือกตั้งไหม
สมเหตุสมผลไหมว่างั้น
อืม
แต่เนี่ย
อืม
มันคือหนึ่งคนอ่ะเรียนเก่งก็หนึ่งครอบครัว
อืม อ่า
อืม
นะครับ แล้วคะแนนของ
ห่างกันเยอะไหมอืม
ตัดแต่นะฮะได้ 130,000
อืม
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 ที่สองได้26,000
โอ้โห
อืมห่างกันเยอะมากนะฮะ
มันไม่ใช่ว่าห่างกันพันสองพันหรือว่าเป็นหลักหมื่นนี่มันเกือบเป็นแสนนะเนาะอืม
ใช่ครับ
เออ
แล้วก็ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเนี่ย
อืม
รวมกันเนี่ย
อืม
ผมเข้าใจว่าได้ประมาณ50,000นะ
อ
อ๋อก็ยังไม่เท่าที่หนึ่งที่ได้ 130,000
ื ม เออ โอ้โหอืม
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการที่ไปบอกว่าใบเหลืองนะ
อืม
อืม
ผมดูแล้วมันไม่มีเหตุผลนะแล้วใบเหลืองอะไรเกิดขึ้นครับ
อืม
ใบเหลืองก็คือว่าต้องมีการเลือกตั้งใหม่
ครับ
โอ้
แล้วอบจเนี่ยเขาเลือกตั้งทั้งจังหวัดนะครับ
อืม
อืม
ครับ
จังหวัดนี้เนี่ยถ้ามีสสเนี่ยสส3คนคือ3เขตเลือกตั้ง
อืม
สมุทรสาครเนี่ยนะอืม
แต่อบจนี่ก็คือเท่ากับเลือกใหม่ทั้ง3เขต
อืม
โอ้โห
เลือกตั้งสส
อืม
นะครับก็คือทั้งจังหวัด
อืม
อืม
เขตหนึ่งสมมติถ้าเราใช้เงินสักประมาณเดี๋ยวนี้ผมไม่ทราบเขาใช้เท่าไหร่นะ
<laughs> เออครับ
ครับ
อย่าง 5 ล้าน10
อืม
ล้านเนี่ย3 เขตก็30
อืม
ล้านละ
โอ้โหอืม
อื ม
คือตรงนี้ผมบอกว่ามันจะต้องสู้กันในขั้นของศาลน่ะผมพายุบอกว่าเฮ้ยไปสู้ในขั้นศาลเลยเอาหลักฐานต่างๆที่เรามีเนี่ยไปสู้ในขั้นศาล
อืม อืม เออ มา
ครับ
เออ
นะครับ
อืม
ซึ่งก็ศาลครับว่าศาลเองก็อาจจะวินิจฉัยแตกต่างตัดสินแตกต่างจากสิ่งที่กกต.ตัดสินได้
อืม อืม
ครับ
อืม
ซึ่งระยะเวลากว่าที่ศาลจะมีคำสั่งมาเนี่ยครับอาจารย์นานไหมครับแล้วระหว่างเนี้ยปลัดแต่เขาต้องทำตัวยังไงบ้างฮะ
อืม อืม ยังไงอืม
คงประมาณ 2-3 เดือนแหละครับ 2-3 เดือนจากที่กกต.ส่งเรื่องไปนะครับ
อืม สอง ครับ
อืมครับ
คือเข้าใจว่ากกต.วินิจฉัยเรื่องนี้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน
โอ้
แต่มาเผยแพร่ในเว็บไซต์ของกกต.เนี่ยวันสองวันนี้
อืม อืม อ
อืม
นะครับ
ืมอืม
อันนี้ก็เป็นความล่าช้าอย่างหนึ่งนะครับ
อืม โอ้ช้าเยอะเหมือนกันนะสืบสามเดือนน่ะ3
หลายเดือนเลย
เดือนได้อะฮะ
ใช่ครับ3 เดือนครับแล้วก็หลังจากนี้ก็จะส่งไปให้กับทาง
อืม อืม
ศาลอุทธรภาค 7นะครับ
อืมอืม
ครับ
ทางศาลก็จะเรียก
อืม
ข้อมูลต่างๆมาไต่สวนกัน
มาไต่สวนกันอีกทีหนึ่ง
นะครับมาดู
อืม
อืม
กันว่าเป็นอย่างไรนะครับ
อืม
ซึ่งกฎหมายก็จะบอกว่าให้ใช้สำนวนของกกต.เป็นหลัก
อืม
นะครับ
อืมอืม
แต่ว่าสำนวนกกต.มันก็ดูแล้วมันก็อ่อนตั้งแต่เริ่มต้น
ครับ
อืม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 
นะครับ มันก็ดูหมายถึงว่าโอกาสที่ทางฝ่ายการเมืองเนี่ย
อืม
อืม
จะมีโอกาสชนะก็ค่อนข้างจะมากกว่าอันนี้ไม่ได้พูดชี้นำนะแต่ว่า
ครับครับ ครับครับ
ดูจากรูปคดีต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับว่าน่าจะเป็นแบบนี้
อืม อืม
ครับ มีข้อสังเกตของอาจารย์สมชัยที่โพสต์เอาไว้ข้อที่4บอกว่าก่อนหน้าการให้ใบเหลืองโดยกกต.กลาง
อืม อืม ครับ
ทราบว่ามีบุคคลปริศนาติดต่อกับทางฝ่ายนายกอบจ.ก็คือปลัดแตเนี่ยนะฮะ
อืม
และพูดทำนองว่าจะมีการตัดสินให้ใบแดงแล้วก็ถามว่าอยากให้ช่วยเหลืออะไรไหม
อืม หืม
ฝ่ายนายกอบจ.ตอบปฏิเสธไปซึ่งเมื่อเช้าผมฟังปลัดแต่เขาให้สัมภาษณ์กับพี่ดนัยเขาก็บอกว่ามีคนโทรมาจริงๆช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิกายน
อืม อืม ขนาดนั้นเลยเนี่ย
แต่จำชื่อไม่ได้แต่มีบันทึกเบอร์โทรไว้อยู่แต่ไม่ได้ใส่ใจก็คิดว่ากลัวจะถูกอัดเสียงแล้วเอาไปใช้เป็นเครื่องมือ
อืม อืม
อะไรบางอย่างก็เลยตัดสายแล้ววางทิ้งไป
อืม อืม
ไอ้ตรงเนี้ยฮะอาจารย์สมชัยสามารถเอามาใช้ในการสู้
ในศาลใช่ไหม
ได้ไหมฮะ
อืม อืม
คือถ้าในกรณีของการที่สามารถสืบต่อไปได้ว่าเป็นใครอะไรยังไงนะครับก็
อืม
อืม
มีความหมายนะครับ แต่ก็ต้องเรียนให้เกิดความเป็นธรรมต่อกกต.ด้วยนะครับว่าบางครั้ง
ครับ
พวกที่แอบอ้างกกต.ก็มีเยอะ
อ๋ออ่า
อืม
หรืออาจจะไม่ใช่คนของกกต.เองก็ได้
อืม
อืม
นะครับ
อืมอืมอืม
หรืออาจจะเป็นคนกกต.เองก็ได้
อืม
อืม
แง่มุมนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ย
อ่าอ่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกันอืม
ใน กรณีที่พอมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ
อืม
ก็อาจจะมีคนซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
อืม
อืม
แต่อาศัยสถานการณ์ดังกล่าว
มาแอบอ้าง
อ่า
แอบอ้างเพื่อจะเอาประโยชน์แก่ตัวเอง
อืม
จกฉวยตรงนั้น
ซึ่งอันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรม
อืมอืมอืม
นะครับ
ครับ
อืมอืม
แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่า
ครับ <laughs> เออ
เป็นคนกกต.หรืออาจ
<laughs> มันก็ได้ทั้งนั้นนะใช่ไหมอืมมันเหรียญเราสองด้านอืม
ให้ข้อมูล แก่คนนอก ตัวกลาง
อืม
อืม
ในการที่จะมาหาทางที่จะช่วยเหลือในการดำเนินคดีต่างๆหาประโยชน์จากคดี
อืม
อันนี้ก็มันก็เคยได้ยินกันมานะครับแต่ว่าการจับให้ได้ไล่ให้ทันนั้นเนี่ย
อืม ครับ
ก็เป็นสิ่งซึ่งทำได้ยากแต่ผมก็เตือนไปในฐานะที่ว่าเราเป็นอดีตกกตเนี่ย
อืม
ครับ
ก็บอกว่า
ใช่ครับ
กกตเองต้องช่วยดูนะ
เป็นเรื่องที่ดีครับ อืมอืม
ว่ามีคนภายในสำนักงานเนี่ย
อืม
อืม
ที่จะมีพฤติกรรมทำนองแบบนี้หรือไม่
อืม
นะครับ
อืมอืม
อืม
เพราะว่ามันก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีปะปนกันอยู่ในสำนักงานอยู่นะครับ
ครับ อืม
ครับ
ถ้าบางครั้งเนี่ยเขาก็มองว่าเรื่องนี้เป็นโอกาสของการทำมาหากินเหมือนกัน
ดีครับ แม่เหลือเกินนะอืมมีอาจารย์
อืม ครับ
<laughs> สมชายนี่ก็ช่วยในการที่จะเขาเรียกว่าเป็นหูเป็นตาให้กับสังคมได้ดีนะไม่งั้นแล้วก็แม่อย่างที่อาจารย์ว่านะมันก็เสียชื่อเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ ถูกแอบอ้าง
ไอของเล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่ว่ามันอยู่ในองค์กรใหญ่เนี่ยนะแล้วมาทำให้องค์กรใหญ่ก็เสียหายด้วยนะมันก็เสียเหมือนกันนะ
อืม ครับ
อืม
อาจารย์สมชัยมีคนเขาเทียบเคียงฮะจากเคสของปลัดแต่กับบิ๊กแจ๊สในมุมของอาจารย์มองยังไงฮะ
อืม อืม เออปทุมปทุมเออ
ปทุมธานีเนี่ย
อืม
ยังไม่เห็นรายละเอียดของทางปทุมธานีนะว่าเป็นยังไงนะครับ
อืม อืม
อืมอืม
รู้แต่ว่ามีข่าวคราวว่าอาจจะโดนใบเหลืองใบแดงอะไรทำนองแบบนี้นะครับ
อืม
อืมอืม
แต่รายละเอียดของรูปคดีต่างๆยังไม่เห็น
ครับครับ
ครับ
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ากรณีซึ่งมีคำวินิจฉัยของกกต.ออกมาแล้วเนี่ย
อืมอืม
ขออ่านนะคำแถลงของทางกกต.แล้วผมสามารถให้ความเห็นได้แล้วครับว่ามันสมควรแก่เหตุหรือไม่
อืม
อืม
ครับ
นะครับ
อืม
อาจจะต้องเชิญอาจารย์มาคุยกันใหม่เพราะว่าเบื้องต้นประธานกกต.บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีมติวินิจฉัยแจกใบแดงบิ๊กแจ๊สเดี๋ยวคงต้องรอติดตาม
อ่ะ นะครับ อืม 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 ครับ
สุดท้ายครับอาจารย์สั้นๆในฐานะรุ่นพี่กกต.แนะนำปลัดแต่หรือคนที่เกี่ยวข้องยังไงถ้าเกิดเขาอยากจะสู้พิสูจน์ความบริสุทธิ์รวมถึงแนะนำกกต.กลางยังไงครับ
<laughs> อืม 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 ครับ
คือสำหรับคนที่เสียหายเนี่ยผมว่าท่านก็สู้ด้วยข้อเท็จจริงนะ
อืม
ก็เอาข้อเท็จจริงไปนำเสนอต่อศาลตรงไปตรงมาดีที่สุดครับ
ครับ อืม
อืม
อันนั้นก็เป็นแล้วแต่ศาลจะ พิจารณานะครับ
อืม
ส่วนกกต.เองเนี่ย ผมก็อยากจะขอให้มีความรอบคอบ
ครับ
ในการใช้ดุลยพินิจให้มากขึ้น
อืม
นะครับแล้วก็อาจจะมีความเป็นตัวของตัวเองก็คือหมายความว่า
อืม
เราอย่าเพิ่งไปเชื่อหรือไปฟังสิ่งที่ทางเจ้าหน้าที่สรุปขึ้นมา
อืม อืม
หมดอย่างเดียว
อืม
จะต้องมีความเห็นส่วนตัว
อืม
นะแล้วก็ถ้าหากว่าเป็นความเห็นโดยสุจริตแล้วเขาไม่ต้องเกรงกลัวอะไร
อืมนี่สำคัญ
อีกอย่างคือการสื่อสารกับสังคมสื่อสารกับประชาชน
ครับ ครับ
ไม่ใช่มีกี่เรื่องกี่เรื่อง
อืม
ก็ปล่อยเงียบไป
อืม
อันนี้สังคมเขาจะมองเราเหมือนกับเป็นองค์กรที่ไม่สามารถพึ่งพาได้
ไม่หลักปักเลนเลยเนี่ยนะอืม
อืม
ใช่ครับมันจะเป็นประเด็นที่ทำให้เกิดความเสื่อมเสียความรู้สึก
อืม ครับ
ในทางที่ดีต่อทางองค์การนะครับ
อืมอืม
ก็ฝากไปนะครับความจริงก็อยากช่วยกันแหละครับเพื่อให้ทุกอย่างดีขึ้น
ครับผม อืม ครับผม นะฮะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับผมอืม
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผมชอบนะคำ